อ่าพ่อค้า
พ่อคะ
ตั๊กแตนทอด
<laughs>
กับตั๊กแตนสด
นี่ อันนี้ เขาจับมาจากไหน
ฝั่งลาวจ้ะ
โอ
ฝั่ง้ลาวอันนี้มาจากฝั่งลาวนะครับ
มาไกล มาไกลแท้นอ
มาจากฝั่งลาว
อย่าเพิ่งใส่นะน่ะ
อ่าฮะ
เฮ้ย
เป็นคนละชุด
คนละชนคนละชนกัน ไปเลย
มา
ให้ให้
มา
เดี๋ยวทอดไว้นานไม่กรอบใช่ไหม
ต้องใส่ใบอันนี้ป่ะ
ต้องใส่ค่ะ
ไม่งั้นมันมันฉุอ่ะ เนี่ย
ก็ ก็ใส่อะค่ะใส่
อ่า
แล้วมันไม่กระเด็นใส่อ่ะ
ก็เรียนค่ะ
<laughs> ว้า ใส่เพื่อให้มันกรอบใช่ไหม
อ่า แล้วเราตักเองตักเอง นะ
เดี๋ยวใบมะกรูดไหม้นะน่ะ
อ่า อ่าอันนี้ก็
ตักใบมะกรูดก่อนเลย
กรอบและสุกแล้วจะนำไปขายที่ตู้
<laughs> อ่า ฝั่งลาว ฝั่งลาวมาไกลแท้นอ
อันนี้ก็ใส่ไป อย่าใส่เยอะ
อ่าอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ แค่นี้ก่อน
ก็เทเลยค่ะอันเดียว
ตัว
ถ้าเกิดใส่ทีละเยอะๆมันฟูขึ้นไฟมันจะ
อ๋อ
อ๋อมัน
มันกระเด็นนะ
มันจะกระเด็น
มันเดิน
ไฟ ก็ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลย
อ่า
อ่า อ่าใส่เข้าไปเอา เดี๋ยวก็เอาเต็นท์มากางนี่แหละขายอยู่ที่นี่แหละ
ขายแข่งเลย
<laughs> ขายแค่
กิโลอะไรอ่ะซื้อมา สามร้อยใช่ไหม
โลละสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เอามาขายก็ขายสี่ร้อยห้าสิบตัวสดอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ถ้าเกิดขายอย่างนี้สามถ้วยห้าสิบถ้วยยี่สิบบาทสามถ้วยห้าสิบ
อ่า
อ๋อ เอาที่ลาวเอาช่วงไหนตรงไหน
อะไรนะคะ
ช่วงไหนผมไปลาวมาเมื่อ
เอาที่
มีเถ้าแก่มาส่งไม่เคยไปเอาเองหรอกมีเขามาส่งที่แผง
อ๋อมาจาก
ลามันไม่มีเขาก็ไปเอาอยู่อารัน
เวลามาจากลาว
ใช่ส่วนมากผมเห็นก็จับจากเขมร เขาจะปลูกข้าวโพดแล้ว
อืม
ปล่อยให้เขามันมากินข้าวโพด
ไม่เคยเห็นสักทีหรอก
เพราะว่า ไอ้ ที่ ข้าวโพดราคามันถูก
ปล่อยตั๊กแตน
อ่าลงกินข้าวโพด
ไม่จับ
อ่าเพราะว่าข้าวโพดกิโลสิบบาทตั๊กแตนโลสามร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยก็จับตั๊กแตนแล้วไป
ปาตังก้าเนี่ยสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ตั๊กแตนโพตัวสีเขียวนะสองร้อยห้าสิบ
อันนี้ปาตังก้านะ
อันนี้เป็นปาตังก้าแถวบ้านเราไม่มีนะ
อ๋อ
มันมียาฆ่าแมลง
นี่ สั่งมาจากเมืองนอกเลยนะของเอ็ก export เลยนะเนี่ย export export
แล้วอันนี้ขายได้ยัง
ใส่ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้น <laughs> พอแล้ว
พวก พอพอพอเดี๋ยว
เอานี่หนู
ใบใบ
มันกระเด็นนั่นน่ะ
ถ่ายภาพนิ่งนะ
นะ
ถ่ายภาพนิ่งนะ
อ่า
เอาร้อนใช่ไหม จับปล่อยกบ
เอาพอข้ากินเอง
ขอกินอะไรเลย
<laughs>
เนี่ยอ้วนมาก
ทั้งวันเลย
นั่งเป็นหลับอะไรนะ นั่งเป็นหลับขยับเป็นกิน
นั่งเป็นหลับ
อันนี้อะไร
อันนี้ค่ะ
ใช่ไม่ใช่อะไรนะ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดตัวขาวมีตัวดำด้วย
อ่า
ตัวดำไข่ไหม
ใช่เยอะ
วิธีกินยกขึ้นมาแล้วเข้าปาก
ปลาลังก้า
ตั๊กแตนปาตังก้า วิธีกินยากมาก จับขึ้นมาแล้วเข้าปาก
จากกิรีหลอกระดอกกันเนี่ย
อร่อยอร่อย มีกุ้งทอดนะ มีกุ้งทอด
ทอดเองทอดเองเลย
นี่อาจารย์หนุ่มน้อย
ทอดเองขายเองซื้อเองด้วย
จับมาเอง แบกมาเองมาทอดเอง ปกติเขาไม่ค่อยได้กินนะไม่ไม่เคยกินก็ กินบ้างแต่ว่าวันนี้ก็ ต้องลองให้เป็นสุก ก็อร่อยดี ผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่อันนี้จิ้งหรีด จิ้งจิ้งหรีดจะจะนำไปทอด นี่กำลังทอดอยู่ โปรตีนสูงมาก ต้อง ไม่เคยก็ต้องลองกินหน่อย อืม อันนี้คนคนทอดจะต้องจะต้องปิดหน้าปิดตานะเพราะว่าเป็นการฆาตกรรมหมู่เดี๋ยวตำรวจมาจับ <laughs> อ่าเนี่ยลูกค้ามาแล้วลูกค้า ลูกค้าฉัน <laughs> อ่า ไม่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 ใช่ว่าเรากิน <laughs> อ่าลูกค้าระดับรถเก๋งก็ยังกินนะ
ส่วนมากมีแต่รถเก๋งอะ
<laughs> เออเริ่มแพงนะ
แถวบ้านเราไม่ค่อยกินหรอกว่ามันแพง
อ๋อ
ได้นิดเดียวแถวกรุงเทพกิน
อ่ามันเป็นของดีนะเออเออ อันนี้เป็น จิ้งหรีดนะจิ้งหรีดตัวเล็ก
ทางอีสานเรียกสดิ้ง
ทางอีสานเรียกว่ากระดิ่ง นำมาทอด วิธีกินนี่ ยากมากนะฮะ จับมาแล้วก็เข้าปาก แล้วเคี้ยว คือตั๊กแตนตัวตะกร้านะ อันนี้จิ้งหรีด จิ้งหรีดน้อย อร่อย